สวัสดีทักทายสองท่านที่ดูอยู่ด้วยนะครับณโอกาสนามทีปีอน ที่จะได้มาไลฟ์สดใน YouTube เนี่ยนะ นี่ก็เป็น ลูกนกประหลอดหน้านวล นะ เอาไว้ข้ามสาย เอาไว้ข้ามสายตอนนี้ก็แม่ กำลังน่ารักน่าชังเลยทีเดียว เป็นไงบ้าง อายุ1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ นี่เอาไว้ก๊อปเพลงนกกรงหัวจุกได้นะครับนะใครที่ติดตามอยู่ในนี้ทักทายและสวัสดีด้วยนะครับ ร้องน่ารักเชียวนะเดี๋ยวไปเกาะบนกล้วยดีกว่านี่ เกาะบนกล้วยสิ ไม่ยอมลงไป นี่ หิวหิว หิวเนี่ยหิว หิวมาก นี่เกาะบนถุงแล้วเกาะบนถุงแล้ว <laughs> นี่จุกเริ่มออกแล้วเนี่ยนะ เนี่ยตัวนี้คือชื่อว่าเจ้ามะกรูด นะนะ เจ้ามะกรูด นะแอบอยู่ในนี่แล้วมะกรูดแอบอยู่นี่ เนี่ยกำลังบิน นะเดี๋ยวก็เพลงนะก็เพลงนกกรงหัวจุกไว้เลย นะ เลี้ยงไว้คุ้นแบบนี้เดี๋ยวเราจะจับคู่แล้วก็ จะทำการหาคู่ให้มันนะผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมีย แต่เขาบอกว่าจาก เขาเรียกว่า จากการสังเกตทรงนกนะก็ไม่ดูไม่ออกมาเกาะบนโทรศัพท์เลย บ้าจริง <laughs> ในลงใบ นี่บินขึ้นมาเกาะบนโทรศัพท์เฉยเลย ใครที่บอกว่าเจ้ามะกรูดนี่น่ารักครับผมนะ เนี่ยมะกรูดมะกรูด เลี้ยงนกกันหรือเปล่าครับผมสี่คนที่ดูอยู่เนี่ยนะ ถ้าคุณเลี้ยงนก ไว้ เขาเรียกว่าเป็นคนที่กำลัง เลี้ยงสัตว์ปีกนะครับนะนกคือสัตว์ปีกที่น่ารักคุณดูสิ นั่นมันไม่เหมือนลูกไก่นะเนี่ยมันไซส์คนละไซส์คนละไหนเคลียร์ก่อน นี่บรรยากาศชิลๆมากเลย เจ้ามะกรูดบอกมาผมอยากอาบน้ำจังเลยครับผม <laughs> อยากอาบน้ำอยากอาบน้ำอยากอาบน้ำเจ้ามะกรูดบอกว่าเจ้าอยากจะอาบน้ำ อาบมากมายยังไม่ได้อาบเลยเนี่ยกลัวว่า เด็กๆเนี่ยจะแพ้น้ำจะหนาว นะว่ายน้ำก็ยังไม่เป็นเนี่ยเขี่ยขนชิวๆมะกรูดบอก ผมชิวมากเลย นี่หยอกมะกรูดหน่อย นี่ออกกำลังกายออกกำลังกาย แกล้งแกล้ง <laughs> มะกรูดเอ้ยมะกรูดมะกรูด โอ้ยมะกรูดจะหลับแล้ว ปิดตาแล้วเนี่ย หลับแล้ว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  บ้าจริงๆเลยมะกรูดเอ๋ย วันนั้นมีคนทักมาถามนะ เขาเข้าใจเป็นลูกนกกรงหัวกุดแต่ยังไม่ใช่เนี่ยมันเป็นมะกรูดมะกรูด มะกรูดมะกรูดมะกรูดว่าไงลูกสับดอกหน่อยดิ ฟิกจกฟิกเฟี้ยวเลยหน่อยดิ ฟิกจกฟิกฟอฟิฟอกหน่อยดิ หาวนะง่วงนอนยามบ่ายโมงแบบนี้เอ้ยไม่ใช่บ่ายโมง 4-5 โมงเย็นละ มะกรูดเป็นเด็กดีหรือเป็นเด็กดื้อมะกรูดบอกนะ ไม่ค่อยดื้ออะไรนะมะกรูดเนี่ย Love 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 มะกรูด love love ที่บ้านคุณมีกันไหมครับผมนะ สายพันธุ์หน้านวลแบบนี้มีกันหรือเปล่า นะเสียงดีนะผมจะบอกไว้นกแบบนี้นะ มาฝึกเจ้ามะกรูดให้เป็น ราชานกกัน น่ารักซะด้วยสมะกรูดเอ๋ย อ่ะนะแค่นี้ก่อนนะครับผมแหมมะกรูดบอกอยากจะกลับบ้านแล้ว แล้วมันลงไว้ยังไงเนี่ย